إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال تعالى أيضا لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس فمن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. أوصيكم بتقوى الله. พี่น้องศรัทธาชนที่อีหม่านแล้วทั้งหลาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความปรารถนาต่อบ่าวของพระองค์ ให้ดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่มีความยำเกรงต่อพระผู้เป็นเจ้า และ ให้บ่าวของพระองค์ทุกคน ให้มโนภาพเรื่องราวของอาคิเราะห์ให้ได้ ถ้าการดำเนินชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้ ไม่สามารถในการที่จะมโนภาพเรื่องราวของอาคิเราะห์ ที่เราจะต้องจากลูก จากทุกอย่างที่เรารักแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติและก็ตัวเอง ถ้าเรามโนภาพไม่ได้ ยากครับที่เราจะเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะสามารถแบ่งเวลาให้อัลลอฮ์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อาจจะเป็นของเราหมดเลย เพราะเรา ไม่ยอมที่จะคิดไม่ยอมที่จะพิจารณาว่าเราต้องจาก ในขณะที่เราอยู่กับลูก ในขณะที่เราอยู่กับทรัพย์ ในขณะที่เราอยู่กับสิ่งที่เรารัก เราทำกับสิ่งต่างๆนั้นอย่างไร ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้ว่าเราต้องกลับแน่ไม่วันใดก็วันหนึ่งเนี่ย เราเป็นคนฉลาดหรือเป็นคนโง่ ที่เอาเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นของเราหมดเลย แม้กระทั่งมัสยิด ซึ่งเป็นสถานที่ที่นบีใช้ในการอบรมแม่ทัพจะออกศึก ในการตัดสินคดีความแต่ทุกวันนี้มันจะว่างเปล่าไปด้วยกับการเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลอิสติอดาดูลิยามิรรฮีน การดำเนินชีวิตของเราทุกวันนี้คือ เตรียมการที่จะเดินทางกลับไปสู่อาคิเราะห์ มีอยู่แค่นี้ ไม่มีอย่างอื่น แต่ใครจะเลอะเล่อ หรือใครจะฉลาดนั้น ไม่ได้เกี่ยวกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ให้มาทุกอย่างแล้ว อินนัลลอฮะลายุกัยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุกัยยิรุมาบิอัมฟุซิฮิม อัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนแปลงสภาพของชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง จนกว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสภาพตัวเองและอัลลอฮ์จะสนับสนุน ดังนั้น ทุกอย่างครับอัลลอฮ์ให้เรามาหมด แม้กระทั่งทางนำชี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทำไม เรามาอยู่ดุนยาแล้วไม่อยากกลับ ไอการไม่อยากกลับนี่ก็คือไม่ขอรับรู้เรื่องราวของอาคิเราะห์ ขอรับรู้อย่างเดียวเรื่องของดุนยา จะอยู่ยังไงให้สุขจะกินอะไรให้ดีจะนอนยังไงให้เย็นสบาย เรารับรู้กันแค่นั้นเหรือพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ตรึกตรองให้ดีพิจารณาให้ดี รอมฎอนจากเราไปแล้ว เราได้อะไรจากรอมฎอนบ้าง ให้เราและท่านทั้งหลายจง ตะฟักกะรูฟีซุรอะติมุรูลิลอายามิลวัลลายาลี ให้เราและท่านทั้งหลายจงพินิจพิจารณาจงตรึกตรอง ความรวดเร็วของรอมฎอนที่ผ่านเราไปแล้ว กลางวันกลางคืนจบไปแล้ว วะตะซักกะรูบิซาลิกะกอรบัลอินติกอลิกุมมินฮาซิฮิดดุนยา และให้เราและท่านทั้งหลายนั้นจงพินิจพิจารณาถึง เวลาที่เราใกล้จะย้ายจากดุนยานี้ไปสู่อาคิเราะห์ ฟะตะซาวะดูบิซอลิฮิลอามาน และจงหาเสบียงซึ่งเป็นเสบียงที่เป็นอามันที่ซอและ ฮัลลบิกุมชะฮรุรอมฎอนอัลมุบารักบิค็อยรอติฮิวะบะเราะกาติฮิ เขามาอยู่กับเราสามสิบวัน เต็มไปด้วยมุบารักความจำเริญเต็มไปด้วยบารักะห์เต็มไปด้วยความดี วะอิสตุมยามีนเอากอติฮีและท่านทั้งหลายก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาถึงสามสิบวัน ซุมมันตะฮาวัรตะฮะละซารีอันซาฮิดันอินดะร็อบบิ หลังจากนั้น เขาก็เดินทางจากเราไปแล้วอย่างเร็ว โดยการยืนยันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันใครครับ ลิมันอารฟะกอดเราะฮูวัสตฟาดะฮูมินค็อยริฮิบิตตออะห์ สำหรับบุคคลที่ยอมรับในข้อกำหนดของอัลลอฮ์และเขาแสวงหาประโยชน์ในความดีด้วยกับการตออัตต่อพระผู้เป็นเจ้า วะซาฮิดันอาลามันตะยาฮะละฟัด และอัลลอฮ์ได้เป็นพยานยืนยันสำหรับคนที่ไม่ขอรับรู้อันเดือนที่มีเกียรติที่ได้ผ่านเอาไปแล้ว ได้ผ่านเราไปแล้วเมื่อเป็นเช่นนี้ วะอาซาฟีฮะบิลอิฎออะห์ การใช้ชีวิตของเขาก็เวลาหมดไปกับเรื่องไร้สาระ อะไรล่ะครับเวลาหมดไปกับเรื่องไร้สาระ เรื่องไร้สาระคือเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์ พี่น้อง เพราะฉะนั้น โลกดุนยาในปัจจุบันนี้ มันวิกฤตแล้ว ให้พี่น้องได้ดูข่าวข่าวที่มันเกิดขึ้น กับประเทศอาหรับ ภาษาอาหรับกุรอานเป็นภาษาอาหรับ แต่ทำไมคนอาหรับหลายประเทศจึงถูกไล่ออกจากบ้านเมือง ให้พี่น้องได้คิดให้พี่น้องได้พิจารณาให้พี่น้องได้ตรึกตรอง เพราะคนเหล่านั้น ไม่ยอม ปฏิบัติตามคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเรื่องที่ร้ายแรงที่สุด คือ ในขณะที่ เราออกจากดุนยานี้ไป เรื่องสำคัญมาก วะมาบะดะฮูอัซัดดุมินฮุและสำคัญยิ่งกว่าเราออกจากดุนยานี้ไปคือตายเนี่ยอิลลัมยะกุนมาซีรุฮูอัลอับดุอิลัลค็อยร ถ้าบ่าวคนนั้นมามีชีวิตในดุนยาหกสิบปีเจ็ดสิบปีแต่การกลับไปของเขานั้นไม่ได้กลับไปด้วยกับความดีที่เขามาอยู่หกเจ็ดสิบปีในดุนยานี้ เราอยู่ดุนยาเพื่ออะไร เราเคยนอนคิด เราเคยกอดภรรยาและสอนเขาให้ได้รับรู้ไหม ว่าเรามาอยู่ในดุนยานี้เพื่ออะไร หกสิบปีเจ็ดสิบปีคว้าอะไรไปบ้าง ดังนั้น ฟัลวาญิบุอะลัลมุมินอันอิสติดาลุลิลเมาต วะมาบะดะฮูฟีฮาลิซิฮะบิตตักวาวะอามัลิศอลิฮัต พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เป็นหน้าที่บนคนที่เป็นมุมิน อะไรครับการเตรียมการเพื่อตัวเองจะตาย และหลังตาย เตรียมการอะไรครับฟีฮาลิซิฮะติ ในขณะที่อัลลอฮ์ให้เนียมัตกับเราอันยิ่งใหญ่ พี่น้องรู้ไหมครับเนียมัตอะไรที่อัลลอฮ์ให้กับเราที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มนุษย์ทุกคนได้รับเนียมัตอันนี้ แต่เอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์เลย หนึ่งอัสซิฮะ ตอนสุขภาพเราดีเนี่ยเราใช้สุขภาพของเราเนี่ยไปในทางไหน สอง ยามว่าง เราเอาเวลาว่างของเราเนี่ยมาเกี่ยวพันกับเรื่องราวของอาคิเราะห์หรือไม่ ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่า ลันตะซูละกอดามาอับเดนยอมัลกิยามะห์ สองเท้าของบ่าวยังเคลื่อนไปไหนไม่ได้ในวันกิยามะห์ ฮัตตายุสอะลาอัลอัรบะอิน จนกว่าเขาจะถูกสอบถามถึงสี่ประการ หนึ่งอัลอุมรีฮีฟีมาอัฟนาฮุ อายุของเราที่มามีชีวิตในดุนยาหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อย หมดไปยังไง คนรอบข้างที่เป็นคนที่เรารัก อาจจะตายแทนได้ในความรู้สึก ได้รับอะไรดีๆจากเราที่ยืนในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่บ้างไหมมาอยู่กับลูกหกเจ็ดสิบปีหลังจากเราจบชีวิตไปแล้วเนี่ยเราได้ความดีอะไรจากลูกบ้างไหมพี่น้อง ตัวอย่างที่พ่อแม่ได้ทิ้งเอาไว้อะไรบ้างที่จะไปเก็บความดีในกุโบร์นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องเร่งด่วนที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนัก สองอันยาซดีฮีฟีมาอับลาหุ เรือนร่างของเรา หู มือลิ้นเท้าทุกส่วนของอวัยวะเนี่ย ก่อนที่อวัยวะเราดีๆเนี่ย พี่น้องใช้ไปยังไงบ้าง ถามครับอัลลอฮ์ถามในวันอาคิเราะห์ สาม ริสกีที่เจ้าได้มาแล้วเนี่ย เจ้าจ่ายไปยังไงได้มายังไงและจ่ายไปยังไง อันที่สี่ความรู้ที่เจ้าเรียนมา และปฏิบัติต่อความรู้นั้นอย่างไร เพราะฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เป็นหน้าที่บนคนที่เป็นมุมิน การที่จะต้องเตรียมการ ที่เขาจะจบชีวิตไม่วันใดก็วันหนึ่ง ว่ามาบาดาฮูฟีฮาเลติซิฮะบิตักวาและหลังจากตายแล้วนี่เตรียมการในขณะที่เป็นเนี่ยเรื่องตักวามีไหมเรื่องความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีไหม ดังนั้นอัลลอฮ์จึงได้เตือนเรามา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้ว วะซาริอูอิลามักฟิเราะติมมิรร็อบบิกุมท่านทั้งหลายจงรีบเร่งไปสู่การที่จะให้อัลลอฮ์ให้อภัยเรารีบขอดุอาต่ออัลลอฮ์ วะยันนะตุลอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์สวรรค์ของอัลลอฮ์นั้น ความกว้างคือ ฟ้าแผ่นดิน อุอิดดัตลิลมุตตะกีนถูกสำรองไว้ให้กับคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ใครล่ะครับลักษณะยำเกรงมีกี่อย่าง ในกุรอานบอกไว้ถ้าใครมีคุณลักษณะอย่างนี้นั่นคือท่านยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้ว อัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสรออิวัดดรอบุคคลที่บริจาคไปในทางของอัลลอฮ์ทั้งยามสุขและยามทุกข์ พี่น้อง สังคมมุสลิมจะอยู่ได้ ผู้รู้แต่ละมัสยิดจะอยู่ได้ เนื่องจากอัลลอฮ์ให้คนไม่เหมือนกันนี่แหละเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่ เรามีทรัพย์สมบัติเราหมดไปอย่างไรเพราะที่อัลลอฮ์บอกคือบริจาคทั้งยามสุขและยามทุกข์ อย่าได้เบื่อในเรื่องเหล่านี้ตราบใดที่ผู้รู้ยังมี ตราบใดที่คนจริงจังกับอัลลอฮ์ยังมี วันที่เราไม่มีโอกาสจะได้เรียนไม่มีโอกาสที่จะได้ละหมาดไม่มีโอกาสที่จะทำความดีไม่มีโอกาสในการที่จะนะซีฮะห์กันมันต้องมาถึงเราไม่วันใดก็วันหนึ่ง ท่านจะทำอย่างไรเมื่อวันนั้นมาถึงเราแต่วันที่เราดีๆเราไม่เคยเห็นความสำคัญที่มันจะต้องจากดุนยาไปสู่อาคิเราะห์เราไม่เคยรับรู้เลย วัลอาฟวัลวัลกาซิมีนัลกอยซวัลอาฟีนอานินนาส ลักษณะของมุตตะกีนมีสี่อย่างหนึ่งบริจาคทั้งยามสุข สองบริจาคทั้งยามทุกข์สามให้การระงับความโกรธได้ สี่เมื่อระงับความโกรธได้ก็ให้อภัยได้นี่คือลักษณะของมุตตะกีน วัลลอฮุยุฮิบบุลมุฮซินีนอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่รักบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความดี ดังนั้นพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ รอมฎอน ได้จากไปแล้ว ฟะลียูฮาซิบุกุลลุมินนานัฟซะฮูมาซากัดดะมะฟีฮาซะซะ จงสอบสวนตัวเอง ว่าเราได้อะไรบ้างจากรอมฎอน ฟะมันกัดดะมะฟีคอยรอนฟันยามิดัลลอฮ์ใครที่ได้ความดีไปเต็มๆรู้ตัวเลยว่าได้ความดีไปเต็มๆอย่างไรล่ะครับดีใจในวันสุดท้ายของอีดิลฟิตรีดีใจเนื่องจากเราได้ทำหน้าที่ที่มีต่ออัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ และเสียใจที่จากไปแล้วและเป็นบุคคลที่ถือศีลอดต่อมาทั้งเจ็ดทั้งหกวันสวานและก็อายามุนเบตและวันจันทร์กับวันพฤหัสถือศีลอดมาตลอดรักษาเรื่องราวในรอมฎอนปฏิบัติไว้อย่างไรหลังจากรอมฎอนก็ปฏิบัติอย่างนั้นนั่นท่านเป็นคนที่อัลลอฮ์รับการทำความดีของท่านแล้วมีความรู้สึกกับตัวเองอย่างนี้ ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะลิยัสอะละฮุลกุบูร วัลอิสติมรารอะลัตตออะติฟีมุสตักบัลฮายาติฮิ ถ้าเราเป็นบุคคลที่ปฏิบัติ ในช่วงหลังจากรอมฎอนจากไปแล้วเนี่ยเราทำตัวเหมือนกับเราอยู่ในรอมฎอนยังไม่พอครับ ให้เราทุกคนจงขอ ให้อัลลอฮ์ตอบรับและให้เราคงอยู่ในสภาพที่ต่ออัตราบใดที่ชีวิตยังอยู่ในดุนยานี้ต้องขออย่างนั้น ว่ามันกานะมุฟริตันฟีฮิใครที่เลอะเลอ ไม่ขอรับรู้ในรอมฎอนฟลียตุบอิลัลลอฮ์ก็ไม่สาย ให้เขาเตาบัตตัวต่อพระผู้เป็นเจ้า วะลิยับดาฮายาตันยะดีดะตันให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ยัสตะกิลลุฮาบิตตออาตให้ฉวยโอกาสในการตออัตต่อพระผู้เป็นเจ้า บาดาละฮายาติลลตีอัฎอฮาฟิลกัฟละวัลอิสาอะแทน จากการใช้ชีวิตในช่วงรอมฎอนในสภาพที่หลงลืมและประพฤติชั่ว พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ถ้าเราและท่านทั้งหลายเนี่ยพลาดพลั้งหรือเผลอเรอในความดีที่ซัรฟุตซามานซัรฟุตซามานคือเวลาที่มีเกียรติคือรอมฎอน ซัรฟุตมาการสถานที่อันมีเกียรติคือมักกะมะดีนะห์ถ้าเราเลื่อเล่อในสิ่งต่างๆเหล่านั้นคำว่าสายสำหรับผู้ศรัทธาไม่มี คำว่าสายสำหรับผู้ศรัทธาไม่มี ตราบใดที่รู้ตัวเอง ก่อนที่ดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนทิศทาง ก่อนที่ดวงวิญญาณจะถึงกระเดือก คำว่าสายกับอัลลอฮ์ไม่มีทำไมล่ะครับพี่น้องดูนะ คำร้องเรียกของอัลลอฮ์เนี่ยในอัลกุรอานเนี่ย เราเคยวิเคราะห์ไหมหนึ่ง ยาอายุฮันนาส สองยาบานีอาดัม สามยายุลซีนะอามานูสี่ยาอิบาดียัลลซีนะอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิม เรียกสี่ เรียกต้องการที่จะให้บ่าวรู้ตัวเองให้กลับตัวมาเป็นคนดีของอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์สร้างบ่าวมาแล้วต้องการอย่างเดียวทำอย่างไรให้บ่าวเข้าสวรรค์ เมื่อความรู้สึกของเรามีความเข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์อย่างนี้โดนบาลาสะทกสะท้านไหม ได้รับกำเนียมัดเยอะๆดีใจไหม มันจะอยู่ในสภาพที่อีมานคงที่ ได้รับบาลาอ๋อพระผู้เป็นเจ้าให้เรามาเพราะเราทรยศจึงโดนบาลา ได้รับเนี่ยมัดอ๋ออัลลอฮ์ฝากเนี่ยมัดนี้มาให้กับคนอื่นด้วยถ้าพี่น้องมีความเข้าใจในเรื่องของอะกีดะห์อย่างนี้พี่น้องครับดุนยาจะเกิดอะไรก็เกิด เราสุขใจเพราะอยู่กับอัลลอฮ์แต่ถ้าหากว่า เหมือนกับอัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอก มยะซู อันซิกริรเราะห์มานนุกัยยิดละฮูไซตานัมฟะฮุวะละฮูกะรีน ใครที่ดำเนินชีวิตในสภาพที่ลืมเราะห์มานลืมอัลลอฮ์ ดุนยาอย่างเดียวสุขกับเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ นุกัยยิดละฮูไซตานัมฟะฮุวะละฮูกะรีนเราจะกำหนดไซตอนให้เป็นเพื่อนคู่คิดกับคนเหล่านี้ใครครับ คนที่อยู่ดุนยาแต่มโนภาพเรื่องวันที่เราจะจากทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่ได้ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ คนที่อัลลอฮ์เกลียดที่สุดคือ บุคคลที่ประวิงเวลาในการทรยศต่ออัลลอฮ์ ความเป็นหนุ่มหลอกลวงเขา สุขภาพดีหลอกลวงเขาทรัพย์สมบัติหลอกลวงเขาเพื่อนฝูงหลอกลวงเขา อายุ ตระกูลของเรามันยาวร้อยทั้งนั้น สุขภาพได้ยังสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ไข้ใช้ชีวิตไปก่อน ทรัพย์สมบัติเงินทองมากมายถ้าเจ็บป่วยก็โรงพยาบาลดีๆเยอะ ถ้าความรู้สึกเป็นอย่างนี้ท่านก็จะประวิงเวลาในการที่จะทรยศต่ออัลลอฮ์เรื่อยๆไปวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ทำไมอัลลอฮ์จึงไม่รับการกลับเนื้อกลับตัวการเข้ารับอิสลามของฟิรอูน ให้พี่น้องพิจารณา ในขณะที่ตามท่านนบีมูซาและไพร่พลที่อีมาน และฟิรอูน ตามนบีมูซาไปพอถึงกลางทะเลน้ำสองข้างปะทะฟิรอูนกับคนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ เห็นท่าไม่ดีก็เลยเข้ารับอิสลาม ถามว่าทำไมอัลลอฮ์ไม่รับ อัลลอฮ์ถามว่าฟิรอูน การทรยศของแกในอดีตที่ฆ่าผู้ชายมาเป็นหมื่นเป็นแสนท่านจะว่ายังไง เพราะท่านเนี่ยไม่มีโอกาสทำชั่วและไม่มีโอกาสทำดีรู้เองว่าตายแน่ๆคือน้ำทะเลปะทะ ก็เลยเตาบัตดังนั้นใครที่รอเวลาที่จะเตาบัตอย่างฟิรอูนอัลลอฮ์ไม่รับการทำความดีของเราทั้งหมดเพราะท่านหมดโอกาสเลือกทำชั่วก็ไม่ได้ทำดีก็ไม่ได้ ดังนั้น การที่เราไม่รู้ว่า จะตายเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัวไหม ถ้าอัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่าแปดสิบท่านตายแน่หกสิบเรายังสนุกไปก่อน แต่ที่ไม่บอกเนี่ย เป็นเรื่องที่เราและท่านทั้งหลายจะต้องตระหนัก ว่า ทุกเสี้ยววินาทีมีสิทธิ์ที่จะจบชีวิตได้ ดังนั้นขอฝากในช่วงสุดท้ายของคุตบะห์ในวันนี้ กุลลุเนียมะติน บิดูนินญันนะฮะกีร ทุกๆเนียมัตที่อัลลอฮ์ได้ให้กับเราเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกอง ถ้าไม่ใช่สวรรค์แล้วไร้ค่า ท่านจะรวยสักกี่สิบล้านก็ช่าง วะกุลลุบาลาเอ็นบิดูนินนาร์อาฟิยะตุนทุกๆบาลาที่โดนกับเราถ้ามันไม่ใช่นรกแล้วท่านปลอดภัยแน่ในอาคิเราะห์ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.